อ่ะ สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นกิจวัตรประจำวันของน้าโค้กนะครับ ฝากกดติดตามน้าโค้กด้วยนะครับ น้าโค้กไอ้บรรลัยครับ วันนี้สายบ่อดินนะครับ วันนี้สายบ่อดินนะครับ วันนี้มาเจอกับแคทนะครับ 320D นะครับผม กำลังแรงขุดไม่รู้เท่าไหร่ครับไม่ได้ศึกษามาครับ <laughs> แต่ที่รู้ว่ามันแรงครับผม ที่รู้ว่าแม่งแรงครับ มันแรงครับ แคทญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้แคทญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็มาชมกับรถไถครับ รถไถทีมงานผมนะครับ ตู้แอร์นะครับฟอร์ดตัวใหม่นะครับ หัวมนนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้อรุ่นอะไรเหมือนกันนะครับ รู้แต่ว่าฟอร์ดตัวใหม่ครับผมไม่มีสาระเท่าไหร่ครับ มีแต่ความสนุกครับ วันนี้เรามา ตักดินดำนะครับ ดินดำนะครับ อย่างศัพท์แถวบ้านผมที่ผมใช้กันใช้สั่งลูกน้องก็คือ ดินดำดินหมาด มันจะมีดินหมาดดินเปียกดินหน้าดินมันมีหลายดินนะครับ วันนี้เราตักดินหมาดครับดินหมาดไม่เปียกมาก ไม่แห้งมากครับผม วันนี้นะครับ กิจวัตรประจำวันของน้าโค้กก็มีอยู่แค่นี้ครับรถก็มาแล้วครับ อันนี้เจอกับ ไอ้หลงครับ ไอ้หลงเทพครับ ไอ้หลงเทพครับ วันนี้รถร่วมผมคือไอ้หลงนะครับ ไอ้หลงครับ ไอ้หลงเทพครับผม คันนี้แรงมากนะครับ ดูเป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไง โอ้โห ไอ้เฮียลูกแทบฟั่มเลยมันเลี้ยวมาที เป็นไง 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 ไอ้ห่าขี่อย่างปลาวาฬเลยไหมเป็นไงบ้างแน่ ไอ้หลงเทพเทพนะครับ คนขับนี่เป็นผู้หญิงนะครับ คนขับนี่เป็นผู้หญิงนะครับ คนขับคันนี้นี่เป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงขับนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่จะนาถึงบ่ออยู่แล้วดูมันขี่ครับ ตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำเหมือนปลาวาฬเลยไหมครับ ฝากเข้ามากดติดตามน้าโค้กด้วยนะครับน้าโค้กไอ้บรรลัยเองครับ เราก็จะมาเป็นแบบวิถีรถ10 ล้อของเรา วิถีรถพ่วง วิถีแมคโครครับผม ความรู้เหรอครับ ไม่มีเลยครับ สาระไม่มีครับ สาระไม่มี แพร่มไปวันๆครับ ช่องน้าโค้กไม่ต้องเอาสาระอะไรครับ ไอ้บรรลัย รู้เรื่องนะ <laughs> นี่อันนี้คือดินหมาด ถ้าดินเปียกเราต้องขุดไปให้ถึงดานเลย และดินดานมีในหลุมเดี๋ยวจะทำอีก EP หนึ่งจะทำที่มันลงดานครับ ที่เราจะดูว่าเราการเปิดบ่อดูดทรายเป็นยังไง แต่วันนี้เอาคลิปสนุกสนุกเปิดตัวไปก่อนแล้วกัน มาแล้วครับ ดูมันขี่นะครับ แป๊บเดียวครับ นี่คือจรวดทางเรียบนะครับ แรงไม่แรงอยู่ที่ตีนคนนะครับรถจะใหม่จะเก่าอยู่ที่ตีนคนนะครับ รถคันนี้นะครับ วิ่งได้ทั้งวันครับ36วิ่งได้ทั้งวัน มันก็วิ่งได้ทั้งวันครับ เพราะว่าเขาซ่อมถึงครับ รถ10 ล้อเนี่ย รถพ่วงเนี่ย รถอะไรเนี่ย มันอยู่ที่การซ่อมอยู่ที่การดูแล ถ้าเขาดูแลซ่อมถึงปุ๊บมันก็วิ่งได้ทั้งวัน มันก็36ได้3เที่ยว มันก็ได้3เที่ยวครับ อยู่ที่การดูแลรักษาครับ และคันนู้นก็จะเป็นแต่รถส่วนผมส่วนมากจะเป็นพวก320อีซูแดกก้า3ยี่กับ27ครับ ประมาณนี้ครับหน้างานน้าโค้กครับรถพ่วงรถร่วมก็ประมาณ 10-20 คันครับ แต่เราจะแยกหลายบ่อครับ เราจะแยกหลายบ่อครับนี่ครับไอ้หลงครับไอ้หลงครับ มาดูการตักของน้าโค้กนะครับตักดินใครถามว่ายากไหมไม่ยากหรอกครับ สอนให้กันง่ายครับไม่กี่วันก็เป็นแล้วครับ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ประสบการณ์ของคุณ ประสบการณ์เนี่ยมันให้กันไม่ได้มันให้กันไม่ได้ มันให้กันไม่ได้ประสบการณ์เนี่ยเราสอนให้เขาได้แล้วเนี่ยเราสอนให้เขาบินได้แล้วเนี่ยเขาต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์ไปหาประสบการณ์เอาเอง เราจะให้เขาบินเนี่ย ไม่ได้ ประสบการณ์การขับแมคโครการขับรถพ่วงเนี่ยผมสอนให้ได้ผมสอนให้ได้แต่ผมไม่สามารถให้ประสบการณ์คุณได้คุณต้องไปหาเอาเอง ตามนั้น เนี่ยครับก็กิจวัตรประจำวันของน้าโค้กครับ ทีมงานน้าโค้กกิมซอทีมเทเลอร์ใช้แต่แคทนะครับใช้แต่แคทนะครับผมและต้องเป็นแคทตัวญี่ปุ่นครับไม่มีแคทจีนเลยสักคันครับมาในบริษัท10 กว่าคันนะครับ ไม่มีแคทจีนเลยครับ Next Gen ยังตัวญี่ปุ่นครับ แพงกว่ากันประมาณร่วม1 ล้านบาทนะครับ ตัวญี่ปุ่นกับตัวจีนนะครับความแตกต่างมันเยอะครับความแตกต่าง อายุการใช้งานแบบอายุการใช้งานมันก็โอเคมันก็พอกันว่าการขายการอะไรเงี้ยทั้งหมด PM อะไรเงี้ยอันนี้รถคันนี้นะ8 ปี รถคันนี้8 ปีแต่ยังไวปึ๊บปับเหมือนเดิมครับ8 ปีแล้วครับผม8 ปีดูการยกการอะไรนะครับ เนี่ยรถ8 ปีเนี่ยการยกเนี่ยไม่มีสะดุดนะครับไม่มีสะดุดนะครับแคทสำหรับสายแคทนะครับผมว่าโอเคครับผม แล้วแต่บ้านครับบ้านไหนชอบ แคทบ้านไหนชอบโคเบบ้านไหนชอบโคมัสุแต่ว่าบ้านนี้ชอบแคทครับดูการยกนะครับไม่มีสะดุดไม่มีอืดไม่มีอาร์ตรถ8 ปีนะครับไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นถ้า8 ปีแล้วจะไม่ได้อย่างนี้ผมใจผมนะ ผมบอกเลยว่าจะไม่ได้อย่างนี้ส่วนแคทเนี่ยซ่อมถึง แต่คนที่จะเล่นแคทเนี่ยต้องตัดปัญหาต้องใจฟ้างใจฟ้างเลยว่าเรื่องน้ำมัน เรื่องน้ำมันนี่ต้องใจฟ้างคนคิดจะเล่นแคทนะครับเรื่องน้ำมันนี่ต้องใจฟ้างนิดนึง เพราะว่าแคทมันกินน้ำมัน แคทมันกินน้ำมัน คนเล่นแคทเนี่ยใจฟ้างนิดนึงแค่นั้นแหละครับแล้วทุกอย่างมันดีอ่ะผมว่าทุกอย่างมันโอเคอ่ะ ทุกอย่างมันโอเคหมดอ่ะ แน่นเปี้ยจระบีก็อัดแบบบลูทูธได้แคทอ่ะ <laughs> เนี่ย อันนี้คือ ดินนี่ ดินแบบมันมาดนะเอาดินแบบว่าไม่เปียกมากเราก็จะมาลอกข้างบนแต่ถ้า เป็นดินเปียกอ่ะเราขุดวิ่งทางแหลกอ่ะวิ่งลงข้างล่างไง ถ้าหมดพื้นนี้ไปอีกสัก3 เมตรเนี่ยเราก็จะเจาะไปเจอแหลกเจอแหลกปุ๊บเราจะโยนดินแห้งลงไปบล็อกตอนนี้รถ10 ล้อจะอยู่ข้างล่างแหละ รถ10 ล้อจะอยู่ข้างล่างแหละ รถ10 ล้อจะอยู่ข้างล่างแหละ มันก็จะตักง่ายไงมันก็จะมองเห็นไงแต่อย่างเงี้ยเราตักดินแห้งเรามองไม่เห็นหรอกเราเกี้ยเกี้ยเกี้ยเขาเรียกว่าความเคยชินนะครับ ใช้ความเคยชินเอา สำหรับคนขับแมคโครมือใหม่ก็ใช้ความเคยชินเอาจับขอบกระบะเอาแต่อย่าให้ขอบกระบะเขาพังละ เกี่ยขอบกระบะเอา ส่วนน้าชินแล้วไง ชินแล้ว ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่งนะ ชิน ชิน โอเค แค่นี้เดี๋ยวน้าจะถ่ายแบบว่ากิจวัตรประจำวันออกการจะถ่ายรีวิว คันนู้นก็จะเป็น Next Gen อะไรอย่างนี้เดี๋ยวน้าจะถ่ายให้ดู ฝากกดติดตามช่องน้าด้วยนะ โค้กไอ้บรรลัย ถ้าใน TikTok ก็จะรู้ ในนี้นะก็จะเริ่มมาทำ YouTube ฝากติดตามด้วยนะ ฝากกดติดตามน้าด้วย อะไรแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรก็เอามึงก็เอากันแล้วกันนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โชคดีมีชัย สวัสดีปีใหม่